ไม่ไม่ใช่ว่าถ้ามีฮอร์โมนผิดปกติอย่างเดียวแล้วเราไม่ให้อาหารเข้าไปอ่ะ ยังไงก็ไม่อ้วน แต่ประเด็นคือไอ้ฮอร์โมนที่มันมันมันผิดปกติเนี่ยมันไปกระตุ้นทำให้เขาหิว นะคะหรือบางคนไม่สบายได้ได้กินยาสเตียรอยด์ ไอ้ตัวสเตียรอยด์ที่กินเข้าไปเนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยพวกรักษาพวกโรคพุ่มพวงบ้างอะไรบ้างสเตียรอยด์เนี่ยมันทำให้หิวค่ะมันจะกระตุ้นให้กินอะไรอร่อยมากเลย เพราะฉะนั้นคนคนที่กินสเตียรอยด์ก็มีโอกาสอ้วนง่ายเพราะเขาจะกินเยอะ แล้วก็พวกยาลูกกลอนยาจีนหรือว่ายาแผนไทยบางอย่างที่เป็นแบบผสมสเตียรอยด์นะคะ มันพอคนกินเข้าไปเสร็จปั๊บจะทำให้ทานข้าวได้ เขาก็คิดว่าโอ้ยาเนี้ยกระตุ้นการเจริญอาหารก็กินยาเข้าไปเรื่อยๆตอนหลังก็เจอผลข้างเคียงของสเตียรอยด์กระดูกพรุนมั่งกระดูกผุกระดูกหักเป็นโรคไตนะคะ นู่นนี่นั่นตามมาเยอะเลยค่ะผลข้างเคียงของสเตียรอยด์แล้วก็จะอ้วนๆแบบ moon face หน้าเป็นวงกลมเหมือนพระจันทร์อย่างนี้ค่ะเป็นเป็นผลข้างเคียงจากสเตียรอยด์ ซึ่งบางคนให้ลูกกินนะคะเขาไม่รู้เรื่องแล้วลูกเขาก็ดูน่ารักดีเด็กๆอ่ะอ้วนๆอ่ะเขาก็บอกเออน่ารักกินยานี้แล้วยิ่งจ้ำม่ำกินข้าวเก่ง ด้วยความไม่รู้นะคะ ปรากฏว่าลูกกินสเตียรอยด์เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่รู้นี่ก็คือว่าไปซื้ออะไรกิน ไอ้พวก
ใช่
เจริญอาหารอะไรที่ ยาหรืออะไรพวกนั้นนะอืมโอเคด้วยความไม่รู้แต่ถ้ารู้ว่าเป็นสเตียรอยด์คงไม่มีใครให้ลูกกินหรอกครับ เออประมาณนั้น ทีนี้เออมัน
มัน
ครับ
เชิญค่ะพี่
ไม่ผมกำลังจะบอกว่ามันข้นเนี่ย สี่สมุฏฐานนะ สี่สมุฏฐานเลยกรรมจิตอุตุอาหาร นั้นก็ก็เกี่ยวเหมือนกันนะเรื่องกรรมเนี่ย เออใครจะอ้วนจะผอมเนี่ยบางที ก็ก็เกี่ยวกับเรื่องกรรม ทำกรรมมาดีลูกศีลดีก็ ก็กินไปก็ไม่ค่อยอ้วนนะ กินไปก็รูปร่างเขาก็ดี อืมไขมันก็ไม่ค่อย
เพราะว่า
อืม
เรื่องของระบบการเผาผลาญเนี่ย เอ่อน้ำย่อยเกิดจาก เกิดจากกรรมใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ การระบบการดูดซึมอะไร เรื่องของบุญเรื่องของกรรมจริงๆค่ะเพราะว่าอย่างพระผู้มีพระภาคเนี่ย ทรงเคี้ยวอาหารอยู่ในในพระโอษฐ์อะค่ะ โอชาก็ซึมซาบคือระบบย่อยอาหารของพระผู้มีพระภาคดีเลิศเลยนะคะตั้งแต่ในน้ำลาย ก็เคี้ยวแค่สองครั้งแค่นั้นเองนะคะโอชาก็แล่นซึมซาบแบบ ซาบซ่านไปทั่วพระวรกายเลยในพระไตรปิฎกบรรยายแบบนั้นนะคะ ทีนี้พอฟังตรงจุดนี้เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ ก็เลยไปนึกถึงว่าที่เขาจะสอนกันใช่ไหมคะว่าเวลาเคี้ยวอาหารเคี้ยวให้ละเอียดหน่อยนะคะ ไม่ต้องรีบๆเคี้ยวแล้วก็กลืน แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องมีส่วนนะคะว่าการที่เราเคี้ยวเนี่ย อาหารเขาก็สามารถดูดซึมในปากเราไปทั่วร่างกายได้ ก็ต้องเคี้ยวเขาให้ให้ดีๆนะคะ เพื่อช่วยให้กระเพาะไม่ทำงานหนักเกินค่ะ พี่ภคินคะไอ้เรื่องที่ว่าอะไรเกิดจากกี่สมุฏฐานเนี่ย อย่างวันนั้นที่คุยกันในไลน์อ่ะ เดี๋ยวนะ ที่พี่บอกว่าอะไรนะน้ำดีใช่ไหมคะ
ครับ
น้ำดีกับเลือด สี่สมุฏฐาน หนูก็ไปเปิดในพระอภิธรรมออนไลน์ เขาก็ไม่ได้แจกแจงอะไรมากนะ ในส่วนของน้ำดีกับเลือดอ่ะ เออ เราจะไปถามใครดีก็ไม่รู้ ว่ามันมีกี่รูป แล้วทำไมมีกายภาษาทะ
อืม
อันนี้หนูหนูงงมากเลยนะ กายภาษาทะ หนูยังไม่แจ้งใจเลยนะคะเนี่ย แต่ถ้าแต่ถ้าบอกว่าเป็นเป็นกรรมนะคะ เป็นกรรมที่เหมือนกับเตโชธาตุที่เป็นน้ำย่อยเนี่ย ท่านใช้ว่า กรรมัชรูปอันนั้นน่ะ คือคือชีวิต ชีวิตตะนวกะ เก้า เก้ารูปก็คือดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชา แล้วก็บวกชีวิตตินทรีย์อ่าอันนี้เข้าใจได้ ถ้าเปิดบอกว่าน้ำดีอ่ะเป็นมีเก้ารูปอ่ะ ก็คือดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชาบวกชีวิต อันนี้ก็ยัง ยังพอที่จะเชื่อคิดได้นะคะ
อืม
แต่ว่าพอบอกมีกายภาษาทรูปนี่หนูหนูยังไปไม่ถูกเลยนะคะ เนี่ยตอนเนี้ย
อืมก็ก็อย่างที่บอกอะเขาก็เขาก็ถกเถียงกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วแล้ว
อ๋อ
อีกทีหนึ่งก็ได้สี่สมุฏฐานเนี่ยนะก็คือน้ำดีเสมหะ
ค่ะ
เลือดมันข้นมันเหลวน้ำไขข้อ
อ่ะ
ทีนี้ก็ไม่ก็ถึงถามอาจารย์ประเชิญไงว่าเออพวกเนี้ยไอ้ว่าสี่สมุฏฐานแล้วก็กี่รูปอะไรเนี่ยเขาเอามาจากไหน
มัน เออ บาลีมีไหมคะ หรือว่าคนไทยมาเขียนกันเอง
ไม่ไม่นี่ไม่แต่คุณหมอพูดมาเนี่ยผมก็คล้ายๆมีส่วนเห็นด้วยนะว่าไอ้ตรงชีวิตตะนวกะกลาบเนี่ยเออมันใช่ไหมก็เก้ารูปนะไม่ไม่ต้องมีกายภาษาทรูปเนี่ยตรงน้ำดีกับเลือดเนี่ยแต่ก็ไม่รู้จะไปเอาหลักฐานอะไรยังไงอืม
แต่ แต่ ที่ที่ที่เคยได้ยินอาจารย์พระอาจารย์สมบัติท่านอธิบายนะคะในส่วนของเลือดนะคะ พระอาจารย์จะอธิบายบอกว่าเลือดเนี่ยมันก็ซึมซาบไปทั่วร่างกายอ่ะเอ่อตรงระบบเส้นประสาทกายประสาทรูปเขาก็ต้องมีเลือดอาบเอิบอาบอยู่อ่ะแน่นอน พระอาจารย์บอกว่าไม่มีส่วนตรงส่วนไหนหรอกที่เลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงอ่ะเลือดก็ไปทั่ว อันนี้ก็จริง ทีนี้ส่วนของน้ำดีเนี่ย หนู หนู เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วนะว่า ไม่ได้หมายถึงน้ำดีในถุงน้ำดีแน่นอนเลย น่าจะหมายถึงน้ำดีที่ ที่ซึม ซึมไปทั่วน่ะ คือกระจายไปทั่วร่างกายอ่ะ เพราะว่าน้ำดีมันจะมีนอกฝักกับในฝักใช่ไหมคะ
ครับ อ่ะหมายหมายความว่าไงคุณหมอพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
เสมหะก็
น้ำ
อ้าว ก็คือเป็นน้ำดี
ก็น้ำดีมาจากตับอ่อนนั่นแหละใช่ไหมครับ แล้วมันกระจายไปทั่วกับกับกับอยู่ในส่วนของเขาแล้วก็ไปทั่วร่างกาย
น้ำ น้ำ ใช่ น้ำดีมาจากตับค่ะ ไม่ใช่ตับอ่อน น้ำดีจะเป็นสีเขียวๆขม
มาจากมันอืมครับ
ๆค่ะ มาจากตับ
เอ๊ะแล้วตับ อืมอ่าเดี๋ยวผมก็งงว่าตับอ่อนนี่มัน ตับอ่อนอินซูลินอ่ะเดี๋ยวงงนะครับ
ประเด็น ใช่ ๆ ประเด็นก็คือกายภาษาทะเนี่ย เอ่อ เราต้องรู้พื้นฐาน เขาเรียกว่าลักษณะการกระจายตัวของกายภาษาทรูปเนี่ย ซึมซาบไปทั่วสารพางกายเลย จับตรงไหนที่รู้สึกก็คือตรงนั้น ก็คือมีกายภาษาทรูป ทีนี้กายภาษาทรูปเขาก็ไม่ได้อยู่ลอยๆใช่ไหมคะ เขาก็อยู่ปนๆกับน้ำดี น้ำเลือด เสมหะ มันข้น มันเหลว ไขข้ออะไรอย่างเงี้ย มันเป็น มันเป็น เป็นลักษณะของพระปัญญา ถ้าเป็น ถ้าเป็น เขาเรียกว่าตรวจสอบแล้วว่าพยัญชนะถูกนะคะ คือเป็นปัญญาของพระผู้มีพระภาคที่ ที่ทรงวิเคราะห์ละเอียดอะค่ะ
ไม่ใช่แต่คุณหมอ
พอร่างกายมนุษย์อะ ซับซ้อน
<clears throat>
เชิญค่ะพี่
แต่คุณหมอจะไปพูดอย่างนั้นนะไม่ได้ว่าความที่เลือดหรือน้ำดีเนี่ยมันกระจายไปทั่วร่างกาย ตรงมีประสาทรูปตรงไหนมันก็ไปอยู่ด้วย
อ่า
แต่จะไปบอกว่า
อ่า
ไอ้เพราะอย่างนั้นนะทำให้เอ่อ เลือดเนี่ยเลยมีเป็นกายประสาทรูปเอ่อเป็นมีกายทัตกะด้วยไม่ไม่ใช่อ่ะ ประสาทรูปมันก็ประสาทรูปเลือดก็เลือด ก็พูดอยู่แล้วไงวิสภาคปริเฉทไง เลือด
ค่ะ
ไม่ใช่น้ำดีเลือดไม่ใช่ประสาทรูปมันไม่ใช่ไง มันต้องแยกกันใช่ไหมมัน
อ่า
ปริเฉทอยู่แล้ว แต่ทีนี้อย่างที่ว่า
แต่อย่างนี้
หลักฐานมันก็ยังไม่มีอืม
นี้นะคะสมมติว่า ถ้า ถ้า เอา เอาใหม่ เกิดจากกรรมใช่ไหมคะ แต่พวกเกิดจากกรรมจิตอุตุอาหาร
ครับ
ถ้าคนทำกรรมไม่ดี อกุศลกรรมเบียดเบียนนะคะ ก็อาจจะเป็นโรคเลือด อ่า เป็นโลหิตจางบ้าง เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือดต่ำ เกล็ดเลือดมากนะคะ สารพัดอย่างเลย เพราะว่าอะไร ก็คือเกิดจากกรรม หมายความว่าตั้งแต่ขบวนการผลิตออกมาเลยค่ะ มันเหมือนมีกรรมกำหนดว่าคนนี้จะต้องเป็นโรคเลือด ไม่สบาย ถ้าคนมีบุญกรรมดีใช่ไหมคะ เลือดก็เรียกว่าปกติ เป็นภาษาทางโลกว่าปกติ น้ำดีก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันจะมีโรคเกี่ยวกับถุงน้ำดี ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เด็กทารกก็เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินน้ำดีได้ อันนี้ก็คือเป็นน้ำดีที่เกิดจากกรรม ตรงนี้หนูเข้าใจได้นะ
อืม
แต่พอมาแยกกระจาย พอมามีกายภาษาทะ หนูก็แบบ ก็เลย
อืม อืมงงเหมือนกู
ใช้วิ ธีอธิบายว่ากายภาษาทะเนี่ย เขาก็ซึมซาบอยู่ในทั้งตัวตับเอง หรือว่าแหล่งผลิตเม็ดเลือดเองนะคะ แหล่งผลิตเสมหะ แหล่งผลิตมันข้นเนี่ย อย่างที่บอกว่ากายภาษาทะเขาไปทั่ว
อืมอ่ะ
ไม่รู้นะหนู
เออ
ทำความเข้าใจ
ก็เอาตรงนี้ติดไว้ละติดไว้ก่อนแล้วกันติดไว้เหมือนคนเมื่อก่อนละว่าเออเลือดเนี่ยทำไมมีกายภาษาทรูปอยู่ด้วยก็งงอยู่อ่ะไม่เป็นไรก็มันก็สงสัยมานานแล้วแล้วก็หาหลักฐานอีกทีแต่ที่ว่า
ค่ะ ค่ะ อาจารย์เชิญ
จะ
คำอธิบายเพิ่มไหมคะตรงนี้ หรือว่าท่านใดมีความเข้าใจเพิ่มเติมยังไงไหมคะ แบ่งปัน
ก็เห็นด้วยกับคุณหมอเนาะเพราะว่ามันที่จริงมันก็อย่างที่ว่านะครับบางทีมันจะไปแยกเป็นเป็นเป็นส่วนๆโดยเด็ดขาดมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันอย่างที่ว่านะครับซึมซาบทั่วร่างกายเว้นแต่ปลายผมปลายเล็บหรือไอ้ที่แข็งที่ไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงนะก็ไม่มีกายปัสสะที่เหลือนี่มันมันมันก็มีเกือบทั้งหมดแม้แต่กระดูกเองใช่ไหมครับในในบางบางส่วนเนี่ยที่ว่าปวดกระดูกอะไรนั่นนะมันก็มีภาษาทะกายภาษาทะด้วยเพราะนั้นมันก็มัน
ไม่ใช่อาจารย์ประเทินประเด็นนะคือว่าเลือดเนี่ยมันสี่สิบสี่รูป
ครับ
กายภาษา กายทัศกาสิบภาวะทัศกาสิบไง
อืม
ที่เกิดจากกรรมอ่ะ
ครับ
ประเด็นคือตัวเลือดเลยอ่ะคุณจะไปเอาไอ้ภาษาทรูปอะไรมามาพูดยุ่งทำไมมันมันจะทำให้งงเขากระจายไปอยู่ด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ภาษาทรูปไงแต่กำลังที่งงก็คือเลือดนี่ทำไมมีกายทัศกากลาปความหมายคือตรงนั้นอืม
กายทัศ
เลือดเนี่ยทำไมมี
กายทัศกะสิบนี่มีอะไรบ้างคะพี่ภาคินไหนแจกแจงหน่อยคะแปดก็คือ
ก็แปดอวินิโพรูปแปด
วินิโพ
ค่ะอีกสองคือ
เก้าก็ชีอันที่เก้าคือชีวิตตานวกะที่สิบก็คือกายภาษาทรูป
อื
ทำไมทำไมตัวเลือดเนี่ยมันจะ
ม
<laughs> เออก็ไม่มันก็งงๆอยู่ไง อืม ทีนี้
ชีวิตชีวิตนวากาศมั้งพี่ชีวิตตินดริยรูปหรือเปล่าคะ
ถ้า
เพราะว่ากายทัศกะกลาบ
ชีวิตรูปอืม
ชีวิตรูปหรือเปล่าคะพี่ ถ้าเป็นถ้าพี่บอกว่าชีวิตอะ
ไฟดับอ่ะ
เมื่อเสียงคุณหมอหายไป ครับก็ถือไว้
ได้ยินผมไหมครับ บ้านผมไฟดับอ่ะ
ครับได้ยินครับ
ผมผมได้ยินคุณเนาะ
อืม ครับได้ได้ยินอยู่ครับ ก็อันนี้ก็ติดไว้ก่อนก็ได้
ผมไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
ไว้ก่อน อ่ะโอเค
ครับ ก็ ส่วนนี้ก็
อ่ะผ่านไปก่อนแล้วกันมันก็งงง
ครับ ครับไว้ค่อย เจอผู้รู้หรือเจอหลักฐานก็อาจจะ ได้ สนทนาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามัน มันมีรายละเอียดที่ที่ไม่ใช่วิสัยของเรา
อืม
ก็ เรื่องมันข้นหรือความอ้วนเนี่ยครับใน ในส่วนหนึ่งที่เป็น พระสูตรที่เคยฟังพระอาจารย์สมบัติท่านก็บอกว่า กรรม ทำให้ อย่างเช่น ท่านอธิบายเรื่องของ กรรมผลของกรรมมุสาวาทนี่นะครับ ทำให้ ทำให้อ้วน ทำให้อ้วนด้วยก็มีนะครับใน คำอธิบาย ในเรื่องของ เศษคำของ มุสาวาทนี่นะครับ ก็ทำให้ร่างกายไม่สมส่วนทำให้เป็นคนอ้วนก็มี ครับก็คง มาที่อาการที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับ ธาตุน้ำ ภาษาบาลีว่าอสุนะครับในวิสุทธิมรรค อสุคือน้ำตานะครับ ยี่สิบเจ็ด คำว่าอสุได้แก่อาโปธาตุ ซึ่งหลั่งออกจากดวงตาทั้งสอง น้ำตานั้น มีสีดัง สีน้ำมันงาใส โดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาส โดยทิศเกิดในทิศเบื้องบน โดยโอกาสเกิดในเบ้าตา น้ำตานั้นไม่ขังอยู่ในเบ้าตาตลอดเวลา ดังน้ำดีอยู่ในฝัก แต่เมื่อใดสัตว์ทั้งหลายเกิดความดีใจหัวเราะใหญ่ หรือเสียใจร้องไห้คร่ำครวญอยู่ หรือกลืนกินอาหารแสลงเห็นปานนั้นเข้าไป และเมื่อใดดวงตาของสัตว์เหล่านั้นถูกสิ่งที่ทำให้ดวงตา สิ่งที่ทำให้น้ำตาไหล มีควันและละอองฝุ่นเป็นต้นกระทบ เมื่อนั้นน้ำตาก็จะตั้งขึ้น เพราะความดีใจเสียใจหรืออาอาหารฤดูที่แสลงเหล่านั้น แล้วเอ่ออยู่เต็มเบ้าตาบ้าง ไหลออกมาบ้าง พระโยคีผู้กำหนดน้ำตาพึงกำหนดเอาตามที่มันเอ่ออยู่เต็มเบ้าตานั่นแหละ โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของน้ำตาเอง นี้เป็นการกำหนดส่วนที่เหมือนกันแห่งน้ำตาเหล่านั้น ส่วนวิสภาคปริเฉทก็เป็นเช่นเดียวกับผมก็คือน้ำตาก็ไม่ใช่อาการอื่นๆนะครับ นี่ก็เป็นคำอธิบายในวิสุทธิมรรคนะครับ อัสสุน้ำตาเป็นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ เป็นโกฏฐาที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อัสสุน้ำตาครับเชิญคุณหมอครับ
ค่ะ อันนี้ท่านก็หมายถึงน้ำตาที่พรั่งพรูออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนหั่นหอมใหญ่หอมแดงนะคะ น้ำตาก็พรั่งพรูออกมา เพราะว่าเกิดอุตุไม่สัปปายะนะคะ คือไอระเหยหอมจากหัวหอมนะคะ ก็มากระตุ้นทำให้เยื่อบุตาระคายเคือง ก็แสบเจ็บเคืองนะคะ เขาก็กระตุ้นให้น้ำตาออกมาชะล้างไอของของหอมนะคะ หรือว่าดีใจมากๆ น้ำตาไหล เสียใจมากๆ น้ำตาไหล หรือเอ่อเป็นโรคจิตนะคะ เป็นโรคจิต เป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ก็จะน้ำตาไหลง่าย แต่ถ้าเป็นทางหลักทางทางการแพทย์นะคะ ทางการแพทย์เนี่ยจะแบ่งน้ำตาออกเป็นสองอย่างนะคะคือน้ำตาที่ออกมาเมื่ออย่างเมื่อกี้ที่กล่าวแล้วก็คือนานๆออกมาทีหนึ่งนะคะ กับน้ำตาที่มีอยู่ตลอดเวลา ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเป็นน้ำซึมๆทำให้ตาชุ่มๆนะคะทำให้กระจกตาใส แล้วก็กรอกลูกตาไปมาได้สะดวก ถ้าไม่มีน้ำตาส่วนนี้เลยเนี่ย ก็ตาก็จะมองเห็นไม่ชัดนะคะ กระจกตามก็จะเป็นฝ้าแต่เราก็เอาตามของพระผู้มีพระภาคที่ว่าเวลาน้ำตาไหลออกมาเยอะๆแล้วเนี่ย ทุกคนก็ต้องเช็ดทิ้งออกหมดเลย แสดงว่าไม่อยากเก็บไว้ ต้องเป็นของปฏิกูลแน่นอนนะคะ อีกประการหนึ่งบางทีน้ำตาไหลลงคอเนี่ยไหลลงเข้าปากเนี่ยบางครั้งอาจจะรู้สึกเค็มๆได้นะคะ บางท่านก็จะพูดอย่างนั้น ก็น้ำตาต่อมต่อมที่สร้างน้ำตาเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณใต้คิ้วนะคะ ก็คือพลิกเปลือกตาขึ้นมาอยู่ด้านในเปลือกตาบริเวณฝั่งทางหางคิ้วนะคะ ลึกๆข้างบน ถูกเยื่อบุตาทับเอาไว้อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วสำหรับบางคนนะคะ ถ้าเป็นโรคเป็นโรคต่อมน้ำตาไม่ผลิตน้ำตาก็มีนะคะ ตาก็จะแห้งมาก เยื่อบุตาก็จะติดกันนะคะ กระพริบตาก็ไม่ได้ ตากระจกตาก็จะเสียในที่สุดนะคะ จนกระทั่งตาบอดได้ มันก็เป็นโรคความผิดปกติที่ต่อมที่สร้างน้ำตาไม่ยอมสร้าง แล้วถ้าเป็นโรคนี้นะคะ ต่อมเหงื่อก็ไม่สร้างด้วยนะคะ ต่อมเหงื่อของคนเราเนี่ยนะคะ เป็นไปตามวัยเหมือนกันนะคะ คือเวลาชราแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะแห้งไปหมด สังเกตคนอายุมากก็จะผิวแห้ง เหงื่ออาจจะออกน้อยลงนะคะ น้ำมันก็ออกน้อยลงตามผิว ก็จะผิวแห้ง แต่ถ้าเป็นเด็กๆวัยรุ่นเนี่ย เขาก็จะชุ่มฉ่ำไปหมดเลยนะคะ ทุกทั้งต่อมทุกต่อมรูขุมขนทุกอย่างนะคะ ก็อุดมสมบูรณ์ไปหมด แต่พอมีอายุมันก็ชราไปค่ะ รวมทั้งต่อมที่สร้างน้ำตาด้วยนะคะ อายุมากก็จะตาแห้ง ผู้หญิงผู้ชายเป็นวัยทองก็จะมีปัญหาเรื่องตาแห้งเป็นต้นค่ะ แต่ก็ว่าสรุปก็คือว่าเป็นของปฏิกูลนะคะ เป็นธาตุน้ำ น้ำตาก็เป็นของปฏิกูล เป็นอาการที่เราจะต้อง ต้องพิจารณา สรุปก็คือทั้งร่างกายเราเลย แต่เราเวลาพิจารณาเนี่ยก็เพื่อให้ล้อไปกับเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้จิตครุ่นคิดอยู่กับร่างกายแบบละเอียด ก็ต้องเช็คหมดเลยนะคะ สแกนตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนัง ต้องคิดหมดนะคะ คิดหมด อาการสามสิบสองเนี่ยค่ะ ไพเราะที่สุดแล้ว อนุโมทนากับพี่ภาคินด้วยจำได้ หนูยังจำไม่ได้ค่ะ
เนี่ยทุก
เชิญพี่ภาคินค่ะ
ทุกอาการทุกทุกอาการทุกชิ้นส่วนในร่างกายก็เป็นทุกข์เป็นโรคหมดนะเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรทีนี้ขอถามว่าไอ้ต่อมน้ำตาตันเนี่ยท่อน้ำตาตันเนี่ยมันยังไงนะคุณหมอแล้วมันจะเป็นยังไง
อ๋อ ท่อน้ำตาเนี่ยอยู่ตรงหัวตานะคะ มีอยู่ทั้งเปลือกตาบนเปลือกตาล่าง
อืม
อยู่ตรงมุม มุมเปลือกตาเลยค่ะ เป็นตัวที่ เอ่อ ระบายน้ำตาให้ไหลลงจมูก คือธรรมชาติของร่างกายคนเราอะ ตรงไหนที่มีน้ำนะคะ เขาจะมีเซลล์ที่จะผลิตน้ำ แล้วก็น้ำนั้นจะต้องมีรูให้เขาออกด้วย ก็รูท่อน้ำตาเนี่ยค่ะ มันจะมาลงที่จมูก แล้วก็ลงคอ กลืนลงไปในท้องเลยนะคะ หรือถ้าบางคนอาจจะบ้วนออกมาเป็นน้ำลายก็ได้ ถ้าไหลออกมากๆก็แทนที่จะไหลลง ลงจมูกด้านหลังก็จะลงออกจมูกข้างหน้าก็มีนะคะ อย่างเช่นตอนที่หั่นหัวหอมอะค่ะ น้ำตาไหลเยอะๆ เยอะๆเลยเนี่ย บางทีมันก็ไหลออกข้างหน้าก็ต้องนึกว่าน้ำมูกไหลนะคะ บางคนนึกว่าน้ำมูกจริงๆไม่ใช่น้ำมูกค่ะ มันเป็นน้ำตาที่ลงมาจาก ท่อน้ำตาค่ะ
แล้วท่อตันเนี่ยตันแล้วเป็นยังไงอะ
ทีนี้พอ ใช่ พออายุมากหรือบางคนชอบหยอดยาไปเรื่อยนะคะ บางทีมีสารกันบูดบ้างอะไรบ้าง คือถ้าไม่จำเป็นก็น้ำตาเทียมอะไรก็ไม่ต้องไปหยอดบ่อยๆนะคะ ถ้าเราสบายดีอย่างที่บอกว่าหลักการคือ อย่าไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติใดๆ ถ้าเราไม่มีอาการอะไรนะคะ แม้กระทั่งบอกน้ำตาเทียมที่ไม่มีสารกันบูดแต่มันก็เป็นสารเคมีค่ะ ใช้โรงงานผลิตมันไม่ใช่ของธรรมชาติ ยังไงก็ไม่ใช่ของธรรมชาติค่ะ ของธรรมชาติดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้อง ถ้าเราไปหยอดนู่นนี่นั่นบ่อยๆเนี่ย บางทีไอ้พวกสารเคมีพวกนี้ค่ะ มันก็ไประคายเคือง ในรูของท่อ ท่อน้ำทิ้งของน้ำตา ซึ่งมันเป็นรูที่เล็กมากนะคะ ตอนเด็กๆ เอ่อ หลายคนอาจจะเล่นเอาเส้นผมแหย่เข้าไปในรูท่อน้ำตานะคะ ตาดีๆใช่ไหม ส่องกระจกปุ๊บ แหย่เข้าไปเลยนะคะ แต่พออายุมากๆพวกนี้มันอาจจะมีตีบตันได้ ก็แบ่งออกเป็นสองอย่างคือตีบ ตีบชั่วคราวกับตีบถาวร ก็ต้องให้หมอตาเนี่ยค่ะ ฉีดน้ำ ไล่ขี้ตาดูซิว่ามันมีขี้ตาเข้าไปอุดตันไหม หรือว่ารูตีบนิดหน่อย ก็ฉีดน้ำเข้าไปขยายมัน ถ้าน้ำลงคอก็คือไม่ตันค่ะ แต่ถ้าฉีดไปแล้วออกรูข้างบน ฉีดรูบนออกรูข้างล่าง หรือบางทีก็มีหนองออกมาด้วยนะคะ อักเสบติดเชื้อ คือร่างกายของมนุษย์เราถ้าตรงไหนที่มันมีท่อระบาย แล้วท่อเกิดอุดตันเนี่ย มันจะเกิดการติดเชื้อเป็นหนองขึ้นทุกท่อเลยนะคะ ไม่ว่าจะท่อน้ำดี ท่อปัสสาวะอักเสบ ท่อไตนะคะ ตรงไหนตันเมื่อไหร่ก็คือเน่าเลย อย่างที่พระอาจารย์สมบัติท่านพูดเป๊ะเลยนะคะ พระอาจารย์บอกว่าถ้า มันไหลไม่สะดวกแล้วเนี่ย ตรงนั้นก็จะต้องเน่านะคะ ทั้งเท้า ทั้ง ทั้งเลือด เลือดที่จะต้องไหลนะคะ หรือแม้กระทั่งท่อน้ำทิ้งก็เหมือนกันตันไม่ได้เลยนะคะ ร่างกายมนุษย์เรา ค่ะ ก็ต้องผ่าตัดค่ะ ถ้าเกิด ติดเชื้ออุดตันก็ กินยาแก้อักเสบ หยอดยา ฉีดยา ผ่าตัดค่ะ ประมาณนั้น แต่คนส่วนใหญ่ไม่เป็นค่ะ คนส่วนน้อยเป็น หรืออุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุ บางคนโดนสุนัขที่ตัวเองรักมากเลี้ยง เลี้ยงอยู่เนี่ยกัดนะคะ ตะปบกัดหัวตานะคะ บางทีเป็นเด็กเล็กๆเนี่ย หนูเคยเจอค่ะ แล้วมันก็กระชากเปลือกตาจนกระทั่งโดนท่อน้ำตาฉีกขาด อันนี้ก็ต้องไปผ่าตัดเย็บ ซึ่งคนทำก็ลำบากนะคะ บางทีทำแล้วก็ไม่ได้ผลก็ตันอีก เพราะมันเป็นรูที่เล็กมาก ต้องใช้กล้องขยายเยอะมากๆ เข็มเข็มอะไรก็ต้องเล็กไปหมดเลยค่ะ ไม่ ไม่ค่อยมีคนอยากทำค่ะ หมอก็ไม่ค่อยอยากทำ เหนื่อยกันไปหมด อันนี้ก็เป็นอกุศลกรรมให้ผลค่ะ ตอบปัญหาพี่ไหมเนี่ย พี่ภาคิน <chuckles> พี่ พี่ภาคินหาย
ได้ครับ
ค่ะ
ไม่ผมก็พูดให้มันว่าเออมันก็มีโรคอะไรหลายๆอย่างทุกอวัยวะเนี่ยใช่ไหมมันไม่ได้อยู่สุขอะไรหรอก มีกายมันก็มีโรคอะไรตามมาทั้งนั้น
ใช่
ตาก็มีโรคของตาอะไร อืมอ่ะโอเคอาจารย์เผชิญต่อ
โอ้ มีหน้าที่บริหารร่างกายไปนะคะ ก็คือเป็นภาระนั่นเอง ขันธภาระ มีขันธ์ก็ต้องดูแล
เป็นภาระอย่างยิ่งเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยอืม
อ้าวนี่มันเวลาจะหมดแล้วนี่ก็มีอะไรจะสนทนาก็สนทนาไปก่อนเพราะมันคงให้ขึ้นมาใหม่คงไม่ทันครับ
อืม
ค่ะ ก็ขันธ์เนี่ยก็เป็นภาระนะคะ ต้องดูแล เอ่อ แปรงอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ก็ต้องเจริญอสุภกรรมฐานไปด้วย เวลาหิวข้าวก็ต้องพิจารณาว่าเนี่ยเราต้องดูแลร่างกายเรานะ อุจจาระปัสสาวะอาบน้ำสระผมไม่อาบก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอุตุไม่สัปปายะ มันก็ทำให้เรากุศลจิตไม่เจริญ ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องดูแล ก็หมดเวลาไปกับการทนุบำรุงขันธ์ห้านะคะ โดยเฉพาะรูปขันธ์เนี่ย ใช้เวลาในชีวิตหลายชั่วโมงเลยนะคะ ตลอดชีวิตเนี่ย ก็ทำให้เห็นนะคะว่าระยะคือเรื่องของเวลาเนี่ยมันหมดไปเร็วจริงๆทุกวันนี้ค่ะ ถ้า ถ้าใครเจอคนรู้จักเริ่มเสียชีวิตจากโควิดก็ตาม หรือโรคที่ถูกโควิดเบียดเบียนแบบทำให้ไม่ ไม่สามารถไปโรงพยาบาลรักษาได้เนี่ย ก็ให้รีบปลงอนิจจังเลยนะคะว่าร่างกายเป็นของปฏิกูลโดยแท้นะคะ แล้วก็พอตายแล้วก็ต้องจุติแล้วก็ปฏิสนธิใหม่ เปลี่ยนร่างใหม่ มีชาติอีกแล้วนะคะ ชาติเสร็จแล้วก็ต้องชรา ไม่ว่าจะภพภูมิไหนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบเร่งเจริญสิกขาสาม ตามสติตามปัญญาที่ทำได้นะคะ พี่ภาคินมีอะไรเพิ่มไหมคะ
อืมอ่ะไม่เพิ่มครับ ปิดรายการ
ขออนุโมทนาทุกท่านนะคะ เชิญนอบนอบน้อมพระรัตนตรัยโดยพี่ภาคินค่ะ เชิญค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านครับ